รู้จักหวานเจี๊ยบเคลื่อนไหวหลังภาพร่วมโต๊ะว่อน รู้จักหวานเจี๊ยบผู้จัดการชมพู่อารยา เคลื่อนไหวหลังภาพร่วมโต๊ะว่อนโซเชียล จะสื่อสารว่าอย่างไรกันแน่หวานเจี๊ยบผู้จัดการส่วนตัวชมพู่อารยา โพสต์คลิปคำสอนปมความรักชวนคิด ประเด็นร้อนที่สุดนาทีนี้ของวงการกับกระแสข่าวสามีนางเอกนอกใจภรรยาไปมีบ้านเล็ก แถมยังบอกใบ้เป็นคนที่ชอบบินต่างประเทศบ่อยๆ พร้อมทั้งมีแฮชแท็กหนาวแสงนีออน ทำเอางานเข้าโยงไปที่คู่ของนางเอกซุปตาชมพู่อารยา กับสามีน็อตวิสรุตซึ่งถูกโยงจากหนาวแสงนีออน เพราะฝ่ายชายทำธุรกิจหลอดไฟ ล่าสุดแอบเข้าไปส่องใน Instagram Story ของหวานเจี๊ยบ ผู้จัดการส่วนตัวชมพู่อารยา เมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า มกราคม หกหก ท่ามกลางกระแสข่าวถึงเรื่องสามีนางเอกแอบมีบ้านเล็ก แล้วโยงมาที่สาวชมพู่ ผู้จัดการส่วนตัวได้มีการแชร์คลิปคำคมเกี่ยวกับเรื่องราวความรักของดีเจพี่อ้อยว่า คนที่ง้อบางทีไม่ได้เป็นคนที่ผิดกว่า แต่คนง้อเห็นความสำคัญของอะไรที่มันมากกว่าการมานั่งทะเลาะกันแบบนี้ คนเรามันไม่ได้เกี่ยวกับว่าใครง้อก่อน แล้วรู้สึกผิดและในที่สุดแล้ว คนเราถ้ารักกันจริงๆ ไม่ต้องให้ใครผูกขาดหน้าที่การง้อ เราจะทำทุกอย่างให้ดีที่สุด เราจะทะเลาะกันให้น้อยที่สุด จะได้สะสมเวลาดีๆ ระหว่างกัน เพราะฉะนั้นถ้าวันนี้เราต้องง้ออย่างเดียว แล้วพอไม่ง้อแล้วปั๊บ แล้วเขาหายไป พี่ว่าน้องได้คำตอบค่ะ ว่าตกลงอีกฝ่ายรักเราจริงหรือเปล่า งานนี้ไม่รู้ว่าหวานเจี๊ยบจะลงคลิปดังกล่าวสื่อถึงใครอะไรยังไง แล้วเกี่ยวข้องกับประเด็นข่าวที่กำลังถูกชาวไทยวิพากษ์วิจารณ์อยู่หรือเปล่า คงต้องรอให้เจ้าตัวออกมาชี้แจงด้วยตัวเองจะดีกว่า ผู้จัดการดาราผู้ทรงอิทธิพลหวานเจี๊ยบ ผู้จัดการมือทองพร้อมทีมผู้จัดการดาราระดับซุปตามาเปิดใจในรายการ โดยหวานเจี๊ยบได้เผยเรื่องราวก่อนที่ตนนั้นจะกลายเป็นผู้จัดการและเพื่อนซี้ของซุปตา ตนเป็นพนักงานขายเครื่องสำอางในห้างมาก่อน หวานเจี๊ยบก็ได้บอกอีกว่า เราเห็นว่าพี่น็อตเป็นผู้ชายหน้าตาดีมีคอนโดแบบนี้แบบนี้ เราก็ไปบอกชมพู่ ผู้ชายตี๋คนนี้ดีมากหล่อมาก บ้านเป็นอย่างโน้นอย่างนี้ รถห้องคอนโด แล้วชมก็ว่าเราและโกรธเราหนักมาก จนวันหนึ่งชมพู่ไปซ้อมคอนเสิร์ตพี่มอสเสร็จขึ้นรถก็มาบอก หวานเจี๊ยบฉันเริ่มคุยกับพี่น็อตแล้วนะ หวานเจี๊ยบก็ได้บอกว่าเราก็เอา ชมพู่ก็บอกพี่น็อตดีอย่างนั้นอย่างนี้ เรารู้อยู่แล้วว่าพี่น็อตดี